ฮัลโหล กำลังสิกินข้าวอยู่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 24 กันยา 65 ค่ะ พอดีน้องสาวหล่า สาวยโสค่ะ เพิ่นได้ต่อมาให้เอื้อย ก็เลยคิดว่าสิอ่อมต่อค่ะ พิมพ์ใจเองก็บ่ค่อยเคยกินต่อกินหยังดอกค่ะ แต่พอดีได้มาก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะ ก็เลยว่าสิอ่อมต่อค่ะ ก็สิใส่ต้นหอม มีบักพริก มีบักพริก แล้วก็มีใบมะกรูดแหน่ค่ะ สิใส่จักหน่อย บ่ใส่หลาย สิมีต้นหอม แล้วก็มีผักอีตู่ มีตะไคร้ค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ เพราะว่าก็สิลองเบิ่งค่ะ พิมพ์ใจเองก็บ่ถนัดกับการกินอาหารแบบนี้ปานใดค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าน้องสาวหล่าเอามาให้ เพิ่นว่ามันแซ่บ ก็เลยสิลองเบิ่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มื้อวันที่ 28 ค่ะ พิมพ์ใจลำอยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ บ้านหยังเนาะ
28 กันยา
28 กันยา
65 กลางคืน อยู่บ้านพง ตำบลสะเดา
อยู่บ้านพง ตำบลสะเดา
อำเภอขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์
จังหวัดศรีสะเกษ กลางคืน เรียนพาเพลิน
ค่ะ แฟนๆ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ไปเบิ่งกันนะคะ งาน
กลับมาวันที่ 1 อีก งานเกษียณอายุราชการของไอ้ยาย เพิ่นเป็นพยาบาล เพิ่นเป็นหัวหน้าพยาบาลอยู่อำเภอพนมไพร กลางวันอยู่อำเภอพนมไพร ติดห้ามบั้งไฟแหละครับผม
ก็อย่าลืมนะคะ แฟนๆ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าเพิ่งอยากมาคลิปพวกเขาตา <laughs> ถ้าลองเบิ่งอาจสิเผ็ดจักหน่อยค่ะ <laughs> เป็นอาหารที่หากินยากค่ะ พอแต่โทรขอน้องสาวหล่า มุกดากับสาวยโสค่ะ ฟ้าวเอามาให้เอื้อยทันทีเลย
ของหากินง่ายอยู่ แต่ผู้เอามันน่ะลำบาก ต่อนี่ ลองเบิ่งแล้ว ต่ออยู่บ้านมีการเลี้ยงต่อเด้ มื้อหลังสิพาไปเบิ่ง เขาเลี้ยงไปประมาณ 10 ฮังเนี่ย อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ หลานเจ้าเอง เขาเลี้ยงใน เขาไปเอาต่อน้อยมาแล้วก็มาเลี้ยงมัน เอาแขวนไว้ เกือบ 10 ฮัง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ้าวคือเบิร์นคุณหนูหนิงมาซอยล่ะ
ถ่ายกินอย่างเดียว เรียบร้อย เดี๋ยวไป น้ำนี่ได้ปะ นะขึ้นมาเพราะว่าเราใส่หลาย
วันนี้รอกินอย่างเดียวมันบอกสิ
รอกินอย่างเดียว
โอเคอ่ะโอเคอ่ะฝากขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณแฟนๆค่ะที่ติดตามค่ะพิมพ์ใจเฮ็ดอาหารกับว่าเก่งดอกแต่ว่า ก็ลองเบิ่งค่ะ
อ๋อเอา อ๋อว่าพิมพ์ใจแท้ป่ะพะนะ ก่อนหนึ่งสดๆนิดเดียวหน่อยๆ
ตอนนี้กำลังปรุงอาหารอยู่ค่ะ
ปรุงยังครับผม
อ่อมต่อนะคะ
เอาใจเอานิดหนึ่งให้แฟนแฟนกันนะพ่อหายอยากก่อนสิไปแสดงวันที่28ครับผม เอาก่อนหนึ่งครับผมนิดหนึ่ง
เคยประสานตาอาย
เอาเห็ดไปน้ำ
ขึ้นเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปั่นในอุรา ถึงมันนอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า ถึงที่ข้าวมองกันเป็นสะบัน บ่ฮู้ ง จากกระกลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สูง คือตาอายส่องบ่ว่า
เอา พอแล้ว รอที่ 28 กันแล้วกัน เดี๋ยวกับข้าวมันสิเค็ม เอา รอที่ 28 กันแล้วกัน
ฝากไว้ค่ะ พ้อกันมื้อวันที่ 28 กันยานะคะ
ไปกันมากับข้าวมันสิเค็ม
นะคะ อยู่ที่
บ้านพง ตำบลสะเดา บ้านพง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนๆ ของพิมพ์ใจค่ะ